Are you sure about that?
ใช่คือกูทักไปถามเราดิ
งั้นเราถามให้
ไอ้เหี้ยเพราะว่าแชทเก่าๆของกูอะไม่แต่ถามว่าร้านเปิดยังครับร้านเปิดไหมครับกูทัก
เอ้ย แต่ก่อนผมก็เป็นไง
เนี่ยเราเพิ่งมามีไอ้เรื่องเนี่ยไอ้ว่าของกูอะที่แบบกูเริ่มถามเจ้าของการขึ้นมา
สี่
สอง
เปลี่ยน สามใบ
ว้าว ว้าว มึงอยากจะโม้
เออกี่ใบบอกเลยแกสามกี่ใบ
ฮะไม่ใช่กินล้ำเก็บห้า
เดี๋ยว สกรูเกตอะไรบ้างไหม ดูสกรูทุกเกตยกเว้นเกตศูนย์ ผมก็ใส่เสียบอะ
น้ำตากูจะไหลไอ้เหี้ย มึงจำปาฏิหาริย์ชาโดว์
จั่ว เดี๋ยวมาดู ไอ้จั่วผ่านเลย
รอ
นั่งมาตามไม่ขึ้นหรอ
เจอ
ยิ้มอย่างนั้นหมายความว่าอะไรวะ
แอคแท็ก
แบบ อ่ะนะ
อืม
เฮ้ยไลเป็น ลุกคอเกนสกิลเป็นโซชาร์จ ออเบสพีบีโซชาร์จ9,000อันนี้ตีแรงมากสกิลมันตีโซชาร์จสอง
ปล่อย
เอาบวกหมื่นด้วยเฮีย ไลเช็คบอร์ด
แดง
ผ่านเลย
แตนแอนด์ดอ ไลท์ แอคแท็กเลย
15,000มิลแล้ว24อ่ะนะ
อ่ะ
จั่ว ไว้เป็นโนไรคิง ชาร์จหนึ่งสกิลโปรเทคเลย อะไรวะ สี่20,000 28,000หนูคนน้อยอ่ะตี28อันนี้2,000ตลอด
ชัดเจนอยู่ สองแปด
อ้าวแน่นอนอ่ะแบทเทิลเลย ตี5,000
กา
38
ปล่อย
first พี่พลังแวนตีกันบอร์ด
ดาเมจ
ยกกล้องหน่อยยกกล้องหน่อย
ดาเมจดอพลังแวนเนาะ
ผ่านแล้ว
สแตนแอนเนาะ
เช็คก็เช็คนี้มองมองไม่เห็น
อ่า ไลท์เป็นอาชิระ เอ็กเซล
อ้าว ขอ
คอ เพอร์เฟกต์ไลเซอร์
เพอร์เฟกต์ไลเซอร์
คอ
ไลเซอร์
คอ
5 6 7 8 9 10 11 12 8 9 ใบ 9 ใบ
คอ
3 ใบ เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น
แบทเทิลเลเซอร์ตีแวน23,000 เฮ้ย
ไปกอง 22,000นี่
บูทตีแวน
เหมือนเอ้ยบิดไบโทษทีตอนนี้สกิลถูกรีไทร์โซชา
ตีข้าง
ไป
แวนตี
กดสกิลอะไรไหม กดสกิลเบิร์นไลเซอร์ไหมถามก่อน
สกิล บาสหนึ่งโซบาส แต่
เฮ้ยอันนี้มันลุกเรือช่องไหนก็ได้ใช่ไหม
สองใบ
ลุกอะไรได้เข้าเลย
เช็คฟอนต์เท่านั้นไว้บวกหมื่น เช็ค
ไม่รู้ว่า damage check แต่ก็ตีเข้าอยู่ดี
19,000เอฟเฟกต์แวน
แอคตักเกอร์บอร์ดที่พลังว่ะ
5
Stand and draw ไว้โนไลคิงสกิลโซชาร์โปรเทคหนึ่งใบ มีสมาร์ทเดิมละ หมื่น 20,000 34,000มี11โซ 3 4ขออีกโซเดียวเท่านั้นนะ พอ ลงมาโซชาร์จบวก2,000จากสกิล กด RPG มาเล่นๆกดขึ้นมาเล่นๆอีกใบหนึ่ง โอ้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  เพื่ออะไรวะมันจะตีละ25,000ตีใส่เบอร์อะไรได้
เบลเลเตอร์ตาย
มันตีเพียวเลย34
ปล่อย
กี่ตาย บอด เฮ้ยอวตาร
ดาเมจฟอนต์ฐานะดูไว้วง
สกิลมันกัดคัตเตอร์บัสสูบเบียร์3ใบ1 2 3 หนึ่งใบยัดโซ เมื่อไหร่
ห้า
3ใบ
เลือกเป็นตัวไว้ไว้ทางใหม่
สตูดิโอไว้เป็นโนไลคิงแบบฟอยล์ใหม่อีกรอบโปรเทคคิวว่าลงโซชาร์จ กี่ใบวะเนี่ย20,000ละ3 4 46,000 40,000อาตี56,000 2 คิ
52,000
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้มึงได้คอนไม่รู้ไง
67,000 อ๋อเออว่ะกูได้
เป็นเท่าไหร่วะ
ก็ตอนนี้ก็เป็นหก
เป็น 62,000
เออ62,000
62,000 42,000เอ้ย52,000 60,000เหรอไอ้เดี๋ยว อันนี้มันหก ขออีก5,000เสียบกลางไง ขออีก5,000สองใบ
โอเค
แล้วเช็คพลังแหวน ซื้อกันเช็ค โอ้
มึงไม่มีดวงอย่างกูมึงอย่าเล่นมัน
ตี
แบบนี้
กิวบาโซ ให้นับก่อนปะหรือว่าโปรเทค IPG ไหม
อ่ะ
20,000
มาเลย
ไอ้หมื่น 20,000 30,000 40,000 44,000 44,000อันนั้นยืน22จะขอ25,000 25,000เป็น47,000
25,000
โอเคผ่านแล้วไม่มีทอนด้วยว่ะ
แต่แอนดอ ไลท์เพอร์เฟกต์ไลเซอร์ เอ็กเซล
เฮ้ยเนี่ยถ้าเอา dark ถ้าเอา dark ไปเล่น
คอ คอ
ถ้าเอา dark เออถ้าเอา dark ไปเล่นกับอันนั้นอะไอ้ที่เราไปแข่งกันอะ ของร้านอะ
อ๋อ
คอร์สคือกินสามใช่ปะ
อืม
แล้วมึงคิดดูมันลุกได้กี่รอบอะ
<laughs>
เฮ้ยยังน่าสนใจเนี่ยจริงๆลุกได้ตั้งหลายรอบ
เพอร์เฟกต์ไลเซอร์ตีแวน
สองสองของ15,000เลย15,000
ตีมันไม่ได้บูทบอยหมื่น
ปล่อยก่อนแล้วกันดอพลังแวนยังไงล่ะ มันบวกมือ สองสอง ตีข้าง
อ่าตีข้าง เพอร์เฟกต์ไลเซอร์ตีเช็คได้เข้า
โปรเทคตัวไหนกัน
สกิลบาสสอง สกิลของเพอร์เฟกต์ไลเซอร์ลุกสอง สกิลบาสหนึ่งโซบาสหนึ่ง
บวก3,000ด้วยตัวเนี้ยใช่ไหมถ้าจะมีสี่มากกว่า
บอย 3,000
อันนี้ ได้เดียวขอ5,200ใช่5,200 27เฮ้ยไอเนี่ยพวก
แถวหน้าทุกใบบวกหมื่น
เฮ้ย เกิดไป เฮ้ยเฮ้ยเอาไปเอาไป ไหนต่อดิ
อ่าอันนี้ 13,000
12 2 2 2 7
27,000ไป
2 7 2ให้20,000เลย
เพอร์เฟกต์ไลเซอร์ตี
โปรเทคทิ้งโปรเทคเลย
ตี32,000
โปรเทคทิ้งพีทีเนี่ยมือเท่าไหร่
สอง
ไฟนอนคืนตัวสแตนดอร์ คอมากินสามใบ ไม่ไม่อะไรเงี้ย17ตีวัน ขอหมื่น
หมดนะ
ตีแวน
ปล่อย
เช็คหนึ่งเช็คสองบอร์ด
ดาเมจ
โอเคแตก